ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนค่ะ ในคลิปนี้แม่มาลอนกับพ่อใหญ่กำลังสิ อ่า เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องอัณณาค่ะ ซึ่งอัณณาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ อยู่ อ่า หม้องกินข้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นยังบ่รู้ตัว แม่มาลอนกับพ่อใหญ่ก็ร้องเพลง Happy Birthday มาให้เพิ่น ค่ะ แล้วก็ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง ปีนี้อัณณาอายุครบสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากอวยพรวันเกิดให้น้องอัณณาแล้ว เราก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตัวอำเภอค่ะ ซึ่งเป็นร้านของหมู่แม่มาลอนเองค่ะ อ่า เป็นร้านน้อยน้อยค่ะ เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หั้นก็ไปอุดหนุนเพิ่นค่ะพี่น้อง ก็แซ่บค่ะ น้องอัณณาเลามักกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มีตลาดของผมอยู่ตลาด
แม่นมันพฤหัสจักหน่อยนี่แหละจักหน่อยนี่ละบ่ายสอง
ก็ก็เปิด ว่า
บ่ายสองเขาก็มาลงของแล้ว
โอ้ ได้กลับมาไม่อีกที่หมดแรง
ของหลายได้อค่ะคนบ่ตกคนก็จะหลายของก็จะหลาย
ว่า
หลายกว่าตลาดปกติเลยเธอ บ่มีเวียกกันหรอก
ไปธุระมา
ใช่ไหมล่ะใส่
ไปธนาคาร จะพูดบอกแป๊บนึงหนึ่งสองสามโอเคคุย
โอ้มีกะ ต้องอธิบายด้วยไหมตอนนี้เรากำลังลวก
บ่ เฮ็ดเฮ็ดไปเลยเฮ็ดไปเลย
<laughs> อยากบอกก็ไม่บอกนะสู
บอกก็บ่ให้บอก
อืม จะบอกอีกแมันบอ
เออ
อันนี้คือเส้นเล็กเล็กสามถ้วย ฮะ เอาเลยจ้า ไปเอาออกลูก เออหกสิบห้าสิบร้อยสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ
Hat vor zwei Stunden gefrühstückt. Sie hat vor zwei Stunden gefrühstückt, jetzt isst sie schon wieder. <laughs> Hier am Gymnasium oder an der Grundschule?
Gymnasium.
Guck mal, die Mama den Teller weggeputzt hat. Schau mal. Ein Zatzfatz.
ค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บแซ่บค่ะแซ่บเหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะ
Schön, schön.
วันอันนะ
แซ่บมาก
มา
Cebili.
ค่ะหลังจาก
เอา
กินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วตอนนี้พากันมาแวะบ้านอาค่ะก่อนสิจะกลับบ้านเนาะมื้อแลงช่วงยามแลงก็สิเป็นงานปาร์ตีวันเกิดให้น้องอันนาค่ะแวะมาเอาบักหุ่งไปตำค่ะพี่น้องเป็นตาสะออนคักแหมบักหุ่งอยู่สวนเพิ่นค่ะเพิ่นก็ต่อยบักหุ่งให้ค่ะดกดกค่ะบักหุ่งบักพร้าวบ่อึดแนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องอยู่บ้านเรา
ต้อยต้อย สักสองหน่วย เออพ่อแล้วแม่นบ่เออ เอา ปา ด คัก
Wie alt sind die schon?
Moment. Einem Jahr so geht.
Oder ich nehme beide mit, okay? Ja, ich nehme auch mit. Ich nehme auch mit.
<laughs>
เอาไปด้วย
เศร้าเฮาเลยเห็นเขาอุ่มอืมเพื่อนมากอันหน้าเสือเว้ยเลียปากนายอ้อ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  <laughs> อ้ออ้อ